สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ หรือว่าเทรนเนอร์แจ้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามในส่วนของการสอนยิมนาสติก หรือว่าสอนตีลังกาของผมนะครับ ที่ผมทำคลิปลงไว้ทาง YouTube ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ที่ผ่านๆมาคนก็เริ่มมาเรียนกับผมเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีคน inbox มาถามผมเยอะมากในคำถามนี้นะครับ นั่นก็คือต้องเรียนกี่ครั้งถึงจะเป็นถูกต้องไหมครับ อันนี้แหละครับผมขอถามกลับคุณหน่อยนะครับว่าไอ้คำว่าเป็นในที่นี้นะครับคือเป็นแบบไหนมีเยอะนะครับ เป็นท่าอยากตีลังกาหน้าลังกาหลังเป็น หรืออยากจะเป็นแค่พื้นฐานยิมนาสติก การม้วนหน้าม้วนหลังความยืดหยุ่นของร่างกาย การปรับจัดระเบียบร่างกาย หรือมีอีกนั่นคือเป็นเพื่อแข่งขันเลย แข่งขันยิมนาสติก หรือว่าแข่งขันกีฬาอะไรต่างๆ ที่ใช้ยิมนาสติกมาเกี่ยวข้องมีเยอะนะครับ นี่แหละครับผมอยากให้คุณตอบคำถามตัวเองข้อนี้ให้ได้ก่อน แล้วผมจะสามารถให้คำตอบคุณได้ในข้อนี้นะครับ ข้อต่อมาครับ สำหรับที่ถามว่ากี่ครั้งถึงจะเป็นในแต่ละคนนี่ตอบยากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีพื้นฐานความแข็งแรงของร่างกายมาไม่เหมือนกัน บางคนที่เคยมาเรียนกับผมนะครับ กล้ามเนื้อแข็งแรงมาก แล้วก็ความยืดหยุ่นก็มีแต่ทักษะไม่ดีก็มีนะครับ เช่นผมให้ฝึก handstand หรือว่าหกสูง หรือว่าแค่ม้วนหน้าม้วนหลังทักษะไม่ดีก็มีนะครับ ในขณะที่บางคนเพิ่งจะเริ่มมา ฝึกซ้อมในส่วนเวทเทรนนิ่งสร้างกล้ามเนื้อกับผมได้แค่ประมาณเดือน 2 เดือน แล้วผมค่อยๆเริ่มใส่พื้นฐานยิมนาสติกเข้าไปให้ ไม่ว่าจะเป็นการม้วนหน้าม้วนหลัง หรือว่าสะพานโค้งอะไรพวกนี้ทำได้แล้วก็มีนะครับ นี่แหละครับ นี่เป็นส่วนย่อยที่ผมจะมาตอบคำถามในคลิปนี้ให้ฟังสำหรับคนที่มีคำถามนี้นะครับผมก็ตอบยากอย่างที่บอกนะครับ ให้เหตุผลไปคร่าวๆแล้วประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสมาเรียนด้วยกัน อยากให้ลองมาเรียนด้วยกันสักครั้งหนึ่งก่อน เพราะว่าผมจะบอกไปอยู่แล้วว่าในส่วนของการสอนยิมนาสติกของผม ผมจะรับสอนเป็นรายครั้งนะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ช่องทางการติดต่อของผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะเป็นเพจ Facebook ของผมเองนะครับ สามารถ inbox มาคุยกันได้นะครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปตอบคำถามว่าต้องเรียนกี่ครั้งถึงจะตีลังกาเป็นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆมันไม่ต่างอะไรกับอะไรรู้ไหมครับ มันไม่ต่างกับคนที่มาเล่นฟิตเนสกับผม และถามคำถามว่าต้องเล่นกี่เดือนถึงจะกล้ามใหญ่ ไม่ต่างกันเลย มันอยู่ที่ การฝึกซ้อมของคุณเป้าหมายคุณ แล้วก็ความขยันความสม่ำเสมอของคุณด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ทำคลิปตีลังกาคลิปออกกำลังกายอะไรไว้ในช่อง YouTube นี่เยอะแล้ว สามารถไปทำตามก่อนได้นะครับ แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาเรียนด้วยกันนะครับผมโอเค ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ